สิพาพี่น้องเข้าสู่ช่วงลำเลืองต่อก่อน
อีแววตา
ต้องซ้อมลำเลืองแล้ว
แม่มึงตายแม่นบ่
<laughs> แม่บ่ได้ตายแม่นอนอยู่ คันสิล้ำมันก็ต้องยืดตัวนะคะอันนี้เพราะว่ามันลองบ่ถนัด พนมมือทำไมวะ <laughs> โอ้ยมันยังไม่มั่นใจเลยก่อนนี้นะ แววตานั่งอยู่บ้านแดดมันอ่อนบ่ แววตานั่งอยู่บ้านแดดมันอ่อนเสิงสาง ลมพังพังผ่านเที่ยวดอกมะยมยามเศร้า นกกาเว้า มันห้อง ว่าตัวเอ้ยอยู่ปลายพาย มองลงไปทุ่งกว้างละอองกลุ่มเป็นกลุ่มควัน แววตานางเปรียบคือไม่ยอดดวน บ่มีกิ่งพิงคะแนน เศร้าเหลือแรงนอนเดียวเปลี่ยวใจพระไทย โอ พลาโตสั่งมาหน่อย สิ้นอาสาเอ้ยมาบ่ซอย เกิดเป็นเมื่อเหลือวัน ได้แต่จ้องคันแล้วจ้อง อีนางน้อง หัวบ่เมีย พี่น้องเอ้ย
บอกคือเจ้าจำมาขามซะนะ
สมเป็นสม ก่อนนี้เขาก็หัดนะคะ เพราะเด็ดเป็นปันได แววตานั่งอยู่บ้านแดดมันอ่อนเสงสาย ลมพังพังผ่านเพียวดอกมะยมยำเศร้า นกกาเว้า มันห้องว่าตัวเอ้ยอยู่ปลายพาย มองลงไปนอทุ่งกวาง ละอองกลุ่มเป็นกลุ่มควัน แววตานางเปรียบคือไม่ยอดดวน บ่มีกิ่งพิงคะแนง เศร้าหรือแลงนอนเดียวเปลี่ยวใจพระไทยโอ พลา โตสั่งมาหน่อย สิ้นอาสาเอ้ยมาบ่ซอย เกิดเป็นเมื่อหรือวัน ได้แต่จงคันแล้วจอง อีนางน้อง ผัวบ่เมีย พี่น้องเอ้ย สำนีซะก่อน
ตอนแม่ไปกันนะ
สำนีซะก่อน
ไม่เอาไม่เอามันจะโป๊ะ
สำนีซะก่อนค่ะพี่น้อง คันล้ำหลายๆกว่านี้มันสิสมไปนะ
ตั้งก่อนนะ
คันล้ำไปหลายกว่านี้มันสิสมไปนะเพราะฉะนั้นแล้วเอาไว้ซะก่อนเอาไว้ซะก่อนนะคะ เอาไว้ซะก่อนเอาไว้ซะก่อน อ่านคอมเมนต์จักบาทก่อน เป็นจังไดเนี่ยครับพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ ล่ำลงไลฟ์สดครั้งแรก ก่อนไหม สุดยอดมากมากเดี๋ยวทำอะไรจ้ามาจาก FC เมย์สุภาพรคำผุนขอบคุณค่ะขอบคุณ FC พี่เมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC พี่เมย์สุภาพรคำผุนรวมมิตรนำเด้อขอบคุณที่ฮักแพง ให้กำลังใจนางเอกใหม่นะคะลำมวนแต่จ้าขอบคุณคุณสุดานะคะมวนมวนจ้านางเอกขอบคุณค่ะขอให้ประสบความสำเร็จมีคนฮักคนชื่นชมสมหวังตั้งใจฝึกฝนให้เป็นมืออาชีพขอบคุณค่ะพยายามอยู่ค่ะพยายามฝึกฝนอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่เคยล่ำนะคะหนูบ่เคยล่ำหนูก็เลยแบบ พยายามหัดเอาเนี่ยได้เครื่องเสียงใหม่ของขวัญวันเกิดคุณแม่ซื้อให้ ก็เลย ได้ซ้อม <laughs> เสียงดีจ้าขอบคุณค่ะเสียงดีคักนางเอกดอกมวลมวลจ้ามวลมวลค่ะขอบคุณค่ะกะสิล่ำถืกแน่บ่ถืกแน่นะคะพี่น้องคันล่ำบ่ทันแดน บ่ทันได้เป๊ะบ่ทันได้อีหยังปานใดกะกราบประทานอภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ หมอลำน้องใหม่หมอลำหัดใหม่ เพลงหยังต่อ เพลงหยังดีเนาะ
ลอยมาแน่ลองเบิ่งกันนะ
ลอยมาแน่เหรอ
อืม ซ้อมไปนำ
ลอยมาแน่ อืม ทำไมเป็นอย่างนี้ ถ้า ถ้าสามชาน่ะได้
อืม
ถ้าสามชาแบบนี้น่ะแบบอันนี้น่ะแบบอันนี้น่ะร้องได้อยู่
ก็นั่นแหละก็ลองอย่างนี้ให้นักดนตรีเขาเจ้าลอง
ขอบคุณค่ะ กันหลายมือละเนาะที่อายบ่ตอบแชทกันละเบิดมือเบิดวันบ่ตอบกันหายไปอยู่กับเขาหรือว่าจังใดหรือเขาจับได้คือบ่บอกกันแน่ ลงสตอรี่เพื่อหากับบ่เบิ่งแช่โพดเพื่อคิดถึงก็คือบ่ไล่ให้แน่สิตายแล้วติคิดฮอดก็คิดฮอดแน่ใจขาดแท้คันเจ้านี้ไป อยู่กับเขาสั่นบ่ คือบ่บอกบ่กล่าว ลอยมาบ่ได้ติดจักคราวโอ้ย ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทา ถ้าเปิดปี ตัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมมาเห็นในชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ยกับมันคือฮอดแม่ อีลาคำแพงของอาย อีลาคำแพงของอายอยากไปหาลายแต่เมียอายนั่นอยู่สิลอยไปหากะยานเมียอายหัวยานเฮาตายทั้งสองโอ้แม่นวลน้องถ้าอายก่อนเดือว่างแล้วค่อยเจอกันเนาะคำแพงว่างแล้วสิลอย ไปเด้อคำแพ ง ยังไง โอเคไหม พอได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองอีกรอบนึง มวนมวนจ้าต้องให้เก่งๆเด้อลูกจังสิเขาก็พระเอกหนึ่งลูกซ้อมให้เก่งจ้าลูกขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่กับเขาสันบอคือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจ้าคราวโอ้ย ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทา ถ้าเบิดปีตัวก็ว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมมาเห็นในชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ย ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทา ถ้าเบิดปีตัวก็ว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมมาเห็นในชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ยกะมันคือฮอดแน่ ได้ไหม โอเค
มันเร็วเกินไป
มันเร็วอยู่แต่ว่า มันมีแต่อันนี้อ่ะ
มันลดคีย์ได้ไม่ใช่เหรอ
มันถ้าลดคีย์มันก็จะ เดี๋ยวลองอันใหม่ เดี๋ยวลองอันใหม่ดูว่า มันจะมีไหม